สวัสดีครับพี่ก้องนะครับ วันนี้พี่ก้องอยากจะมารีวิวการรักษาฝ้ากับหมอแนทนะครับ
ฝ้าที่หมดหวัง ฝ้าที่สิ้นหวัง
หมอแนทนี่ต้องเป็นที่พึ่งสุดท้ายของผมแล้ว ไม่อยากจะไปตามหาแล้ว เรารู้สึกว่าเชื่อมั่นที่สุดแล้ว
อือฮึ
ปกติเราก็มีคลินิกหมอที่นู่นเป็นชาวเกาหลี พอปรึกษาไปเขาบอกว่าลอง Pico Laser ไหม น่าจะ หกเจ็ด รอบอยู่ได้ประมาณ
อือฮึ
หนึ่ง วัน หลังจากนั้นมันก็จะเริ่มกลับมาคล้ำเลย รอยดำเนี่ยมันแตกตัวกระจายออก
อือฮึ
บินมาครึ่งโลกจาก แอล เอ อเมริกา เพื่อตั้งใจมารักษาฝ้าไม่ใช้ความร้อน วันนี้คุณก้องบอกว่าขอที่นี่เป็นที่สุดท้าย
ซึ่งถ้าออกมาได้ผลดี ผมจะมาการันตีให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
และหลังจากรักษาไปเพียงแค่หนึ่งเดือน
สำหรับพี่นะพี่ถือว่าความพอใจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เพิ่งจะเดือนเดียวนะครับ ก็สำหรับพี่พอใจมากนะครับ ใครถ้ามีปัญหาก็สามารถปรึกษาที่คลินิกหมอแนทได้ ขอบคุณหมอแนทมากที่กู้ผิวหน้า คืนชีวิตใหม่ให้ผิวหน้าพี่นะครับ ยังไงขอบคุณหมอแนทมากนะครับ ถ้ามีโอกาสจะ แวะไปหาอีกนะครับ